สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพามาไหว้พ่อปู่พญานาคศรีสุทโธ ไม่ได้มานานแล้ว เขาก็มีการสร้างหลังคงหลังคาเนาะ มาครั้งที่แล้วคือปังมาก ต้องมาอีก ตอนนี้ก็จะต้องมีการตรวจร่างกายและอุณหภูมิ เฮ้ย สามสิบหก
บัตรประชาชนเนี่ยบัตรคิวมีใน
สวัสดีค่ะ
จอแล้วก็โชว์เลยค่ะ เอาอยู่ในมือมีบัตรแล้วไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะ โอ้โย การจองคิวเราก็แบบมาได้เลยนะคะ มาจองคิวข้างหน้าได้เลย เขาก็มีทางเดินนะคะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พ่อปู่แล้วก็ใครอยากขอพรเดี๋ยวเราจะให้ขอพรกันนะคะ เหมือนเรามาขอกันเอง หลายคนก็คงเคยจะมากันแล้ว ใครมาบ้างแล้วคะทักทายหน่อย คือไม่ได้มานานมาก แต่มาครั้งที่แล้วคือปังเวอร์
ไปวางใกล้ๆนี่
แล้วแต่เลย ฉันตรงนี้แหละ ตรงนี้ใครอยู่บ้างคะ เมื่อวานไปถ้ำนาคา โอ้โห วิวสวยมาก ไม่ได้เอามาให้ดู
ก็ไปไหว้ปู่ย่ากันใน เขาต้องของมา
เออ
ถ่ายรูปไหมครับสนใจถ่ายรูปครอบครัวกันได้นะครับผมบอกมา
สวัสดีค่ะ ใครมาแล้ว ใครมาแล้วคะ วันนี้ไม่ได้มาดูดวงให้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็เปิดกันแล้วนะคะ เราไป
คิวอย่าลงกล่องนะครับบัตรคิว
ลงกล่องเลยครับ
อย่าลงกล่องนะครับ
โอ๊ย
ฮัลโหลตอนนี้ถึงคำชะโนดแล้ว ของผมเองนี่นะใช่ไหมของผมหรือของใคร
ไหนตะแหวงอ่ะ ไปแล้ว อ้าวแฟนใคร
เราก็จะแบบว่าเดินไวมาก
เก็บไว้ได้ไหมวะเนี่ย
ตอนนี้เขาก็แบ่งเลนนะคะ แบ่งเลนเข้าเลนออก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ขอพรพ่อปู่กันนะคะ การจราจรติดขัดมาก
นี่อ่ะเพิ่งจะมาถึงเนี่ย อืม
อ๋อดีค่ะ <chuckles> มีใครมาบ้างเอ้ยเราไม่เห็นข้อความเลยอะ อ๋อ สวัสดีค่ะคุณเต็ม ยุดา โอโย เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้นะคะ ขอพรกัน ลองขอออนไลน์ดู เดี๋ยวเรามาขอพรออนไลน์กันดู เดี๋ยวจะพาไปไหว้ข้างหน้าเลย ใครอยู่ก็จะได้ขอพรออนไลน์กับพ่อปู่นะคะ ใครยังอยู่เนี่ย <chuckles> สวัสดีนะคะ เราจะพามาขอพรกันนะคะ หลายๆคนก็คงแบบเคยมากันแล้วแหละ ใครมาแล้วทักทายด้วยนะคะ
ค่าส่งลังละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลังใหญ่สามารถใส่สินค้าได้ หกสิบถึงหกสิบห้า แพ็ค ลังเล็กค่าส่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จะมีสินค้าในลัง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แพ็คค่ะ
ครั้ง นะคะ ต้องต่อคิวค่ะ
บ้านเราอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
นี่เขาทำอะไร หมดขึ้นสักการะบนศาล คือพูดจริงๆว่าไม่รู้ด้วย
ค่ะ
สงสาร
เขากำลังปรับปรุงสถานที่แบบ
ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้
ใครอยู่ขอพรพ่อปู่กันนะคะ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวยการงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถานขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ให้ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อาทีนี้คุณท่านน้อมนำเข้าถวายเลยเด้อดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ที่นำมาบูชาปู่ย่านะครับ
เตรียมขอพรกันนะคะเราจะเข้ารอบนี้ละ
โต๊ะนี้ก็ถวายได้นะคุณท่านเด้อนี่ขยับเข้ามาถวายตรงนี้ร่มๆเลยก็ได้นะครับ
เก็บของแป๊บนึง
ถวายแล้วพร้อมปัจจุปัจจัยไทยทานของท่านนะครับน้อมนำถวายเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวตัวเรานะครับที่ได้มากราบไหว้ปู่ย่าทั้งได้ขอพรทั้งได้ บูรณะนะครับกราบไหว้ปู่ย่าด้วยนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับที่พี่น้องมาในช่วงนี้เด้อนะครับถวายเสร็จแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายสิ่งใดให้ร่ำให้รวยท่านใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้รวยด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาคุณท่าน
ก็ไม่มีจุดธูปแล้วแฮะ
ขอให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนที่มาขอพรกับปู่เจ้าวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุครับ อ่าได้เลยทุกท่านเด้อนะครับอ่าถวายเสร็จแล้วก็เดินเข้าฝั่งนี้เลยนะครับต้นมะเดื่อใหญ่ไซใหญ่นะครับฝั่งนี้เลยเด้อไปถึงก็ประนมมือ
ตัวกับคนกดโกรธ
แบบนะคะ
ขึ้นกล่าวคำบูชาขอโชคได้เลยอ่ะพี่น้องรอบใหม่นะครับขยับเข้ามาเลยครับรอบใหม่เด้อขยับเข้ามานะครับแล้วก็ให้สังเกตที่พื้นนะครับพื้นมีจุดเขียวๆเราสามารถยืนได้เขียวได้เหมือนกันนะทุกท่านเด้อ
อ่ะ ขอพรกันนะคะทุกคน
นะครับ
กรุณาหมุน
เขาไม่วางเขามายืนจุดเขียว
หน้าจอถูกล็อกโปรด โปรดหมุนอุปกรณ์รถ
ก่อนก็ได้นะครับฝั่งด้านในก็ยังเหลือที่ยืนเยอะอยู่นะครับอาจจะว่าแดดหน่อยนะคุณท่านเด้ออดเอาพี่น้อง
เตรียมขอพรกันนะคะทุกคน
อดเอาอดเอามาหอดบ้านปูแม่ยาเป็นยังที่นะครับผม อ่าอยู่กับธรรมชาตินะพี่น้องเด้อ
ใครอยู่ตรงนี้ก็ขอพรกันนะคะ พูดตามกันนะคะ
อาศัยห่มไม้ห่มนะครับอันนี้แหละครับก็ได้เพิ่งผ้าอาศัยร่มเย็นนะครับบ้านบ้านปู่แม่ย่าเด้อคุณท่านเด้อนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ อาทีนี้นะครับในการกราบไหว้นั้นนะครับท่านใดมีบายสีให้หันหน้าบายสีเข้าหาตัวเราเด้อให้ถูกต้องนะครับอ่าหันหน้าบายสีเข้าหาเจ้าของครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับกับตกแต่งไว้งามๆนะครับเด้อนะครับเจ้าน้อยสุภาพกราบไหว้ขอพรน้ำปูมิยา บัตรที่นี่นะครับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญกับปู่กับย่านะครับคุณท่านมีปัจจุปัจจัยให้ปักใส่เสียนบายสีหรือว่าติดดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่ของท่านไว้ก็ได้เด้อเพื่อเราจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงานเปิดดวงบารมีวาสนาให้กับตัวเราที่มาขอพรกับปู่กับย่าด้วยคุณท่านเด้อและอีกอย่างส่วนหนึ่งนะครับคุณท่านก็จะได้ร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพบูรณะด้วยนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องก็คงยังเห็นนะครับคณะช่างก็กำลังทำงานอยู่นะครับเราบูรณะรอบๆศาลปู่ย่าเราหรือซีเมนต์ออกคุณท่านเรานำแผ่นกระดานอย่างนี้นะครับมาปูเพื่อเป็นการรองรับน้ำหนักให้เบาขึ้นดังนั้นพี่น้องที่มากราบไหว้ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวตัวเราจริงๆนะครับที่ได้ทั้งกราบไหว้ปู่ย่าทั้งได้ขอพรทั้งได้ทำบุญทั้งได้นะครับร่วมบูรณะเป็นเจ้าภาพสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคุณท่านเด้อดังนั้นคุณท่านมีปัจจุปัจจัยให้ปักเสียนบายสีดอกไม้พวงมาลัยติดไว้เลยหรือว่าท่านใดไม่มีอะไรเข้ามาก็หยอดตู้บริจาคก็ได้นะคุณท่านเด้อเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวตัวเรานั่นแหละนะครับอาทีนี้ผมจะพาพี่น้องเข้าสู่พิธีในการกราบไหว้ขอพรกับองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาซึ่งลูกหลานได้มาถึงแล้วบ้านปู่แม่ย่าในวันนี้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงกล่าวนะโมดังๆพร้อมกันสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอพรกันนะคะมาขอพรกัน ใครอยู่ขอพรกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์พ่อปู่ศรีโตแม่ย่าปทุมมาท่านชื่ออะไรอยู่บ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดมาขอพรให้พ่อปู่แม่ย่าช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้นขอเลยครับ ขอให้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงประทานพรอันประเสริฐให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทำมาค้าขายสิ่งไหนก็ขอให้ร่ำให้รวย การงานหน้าที่ก็ขอให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศ ด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าขอให้บ้านเรือนของลูกของหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญเข้าสู่เคหสถาน ขอให้ลูกหลานจงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงขอให้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาจงแผ่เมตตาให้กับลูกหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ให้ได้ประสบผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อาทีนี้น้อมนำเข้าถวายครับ ดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่บายสีที่นำมาบูชาปู่ย่าพร้อม ปัจจุปัจจัยไสยทานของท่านน้อมนำถวายที่นี่พร้อมกันเลยได้ทุกท่านเด้อพอถวายเสร็จแล้วขอขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายสิ่งไหน ให้ร่ำให้รวยได้ทุกท่านเด้อท่านใดรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ยังไม่รวยก็ขอให้รวยให้รวยด้วยบุญบารมีพ่อปู่แม่ย่าปกปักรักษาขอให้คุณท่าน
เอาทูบไว้เหรอ
จงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนที่มาขอพรกับปู่กับย่า
แต่ว่าจะไม่ได้จุด
เออ
สมมติที่นี่ไม่ให้จุดมั้ง
ในวันนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ อ่ะ ไปครับเดี๋ยวผมคิดให้นะ
เดี๋ยวไปต้นมะเดื่อใหญ่กันนะคะ
ถวายต้นนี้ก็ได้เลยครับเด้ออารอบใหม่ขยับเข้ามาครับ รอบที่แล้วนะครับก็ให้เดินเข้าเลยนะครับพี่น้องถวายเสร็จแล้วเดินเข้าฝั่งนี้เลยเด้อ
สาธุพ่อปู่กับแม่ย่านะคะ มาที่นี่ขอพรกันนะคะ
จุดที่สองคือต้นมะเดื่อใหญ่ไทรใหญ่ท้าวพระพังปู่ย่าพอไปถึงก็ไปนมมือขึ้นกล่าวคำบูชาแล้วขอโชคได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
พามาขอพรนะคะ
เดินไปอ้อมๆไปนะครับ ตามสะพานเปิดใหม่พ่อพี่น้องได้ชมบ้านปู่ย่าเด้อแล้วก็สะพานก็จะโค้งมาออกที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละครับบางท่านก็ยังไม่ได้มาเด้อ
ที่ไหนก็จะมา
หมายถึงอาถึงหมายว่า
ตอนแรกก็อยากจะมานะทีนี้
ไปดูถึงตรงนู้นไง
นี่อยากจะสีทององค์ที่นี่อยากสีทอง องค์สีดำ องค์สีทองเก้าเสียน
กล้องสั่นไหม
ไปที่นู่น
มาขอพรนะคะ ใครอยู่ตรงนี้ก็ขอพรออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูคำอธิษฐานนะคะ อืม มีอะไรนะคะ
อืม
อ่ะ ใครอยู่เรามาขอพรกันนะคะ
อืม
เขามีอะไรวะ ไม่เคยเดินมาตรงเนี้ย
อืม เหมือนเขาทำแต่ก่อนมีแต่วงกลมเลย
เออ มีแค่ตรงนั้นอะ นี่เขาจะทำให้เดินทั่วเลยเหรอ แต่เดี๋ยวไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ต่อ
กล้องย่าสวยจริงๆด้วย
ทางออก อ๋อ เขาไม่ให้เดินสวนกันเหรอ แต่เรายังไม่ได้ไปบ่อน้ำเลยนะ
อ้อมไปบ่อน้ำเนี่ย
เหรอ
ใช่ อ้อมบ่อน้ำฝั่งนั้นไง
อ๋อ สองร้อยสี่สิบสี่เมตร
แต่ก็ดีนะธรรมชาติดีอะ
อืม
เดินรอบเกาะ